นิทานเรื่องนางจอมปลวก เนิ่นนานมาแล้วมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ชื่อนายแดนกับนางมิ่งฟ้า ทั้งสองมีอาชีพหาของป่าขาย และแต่งงานกันอยู่กินกันมาเนิ่นนานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีลูกสักที มีอยู่วันหนึ่งทั้งคู่ได้เข้าป่าไป หาของป่าขายเช่นเคย และวันนี้ทั้งคู่ก็ได้ไปเจอจอมปลวกรังใหญ่ อยู่ในป่า พี่จ๊ะ พี่แดนดิน ดูรังจอมปลวกนั่นสิจ๊ะ ทำไมรังใหญ่สวยงามเหลือเกิน ข้าได้ยินมาว่า เคยมีคนมาขออะไรกับรังจอมปลวกที่เป็นแบบนี้กลางป่า ก็จะได้สมหวังตามคำขอทุกคนเลยนะจ๊ะ งั้นเรามาขอลูกกับจอมปลวกกันดีไหม มิ่งฟ้า เพื่อได้ตามที่คำขอของเรา จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานกับจอมปลวกกลางป่าแห่งนั้น แต่ในใจก็ยังไม่คิดที่จะหวังว่าจะได้ลูกประการใด แต่ที่ทำไปก็เพื่อให้เจ้าป่าเจ้าเขา เพื่อเห็นอกเห็นใจทั้งสองคนบ้าง หลายวันต่อมาทั้งคู่ก็เข้าป่าไปหาของป่าเช่นเคย และวันนี้ในขณะที่มิ่งฟ้าหาของป่าอยู่นั่นเอง ก็เกิดอาการเวียนศีรษะขึ้น ทำให้แดนดินต้องประคับประคองนางมิ่งฟ้า พักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ก่อน ข้าว่าวันนี้อาการของเองไม่ดีเลยนะ เดี๋ยวข้าจะพาเจ้ากลับบ้านแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาหาของป่าไปขายใหม่แล้วกัน สักพัก มิ่งฟ้าก็เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนขึ้นอีก ทำให้แดนดินต้องรีบพามิ่งฟ้าเดินทางกลับบ้าน ในขณะนั้นเพื่อนบ้านเห็นเข้าจึงเอ่ยถาม คนทั้งสองขึ้นว่า อ้าว เจ้าแดนดิน มิ่งฟ้า วันนี้ทำไมพวกเจ้ากลับมาไวจังล่ะ อ๋อ พอดีเมียของข้าไม่สบายจ้ะป้า อ้าว แล้วเมียเองเป็นอะไร ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะป้า อยู่ๆมิ่งฟ้าเมียของข้าก็เวียนหน้าและอาเจียนขึ้นมา เอ้ย ไม่ใช่ว่าเมียเองท้องหรือวะ เองทั้งสองก็แต่งงานกันมานานแล้วนะ ข้าว่าเมียของเองน่าจะท้องแน่ๆ ทั้งสองเมื่อได้ยินป้าข้างบ้านพูดเช่นนั้น ก็ดีใจกันเป็นอย่างมาก และได้พากันรีบไปปรึกษาหมอในหมู่บ้านทันที และแล้วผลก็ปรากฏว่ามิ่งฟ้าท้องจริงๆ จากนั้นเป็นต้นมาแดนดินก็ดูแลใส่ใจคอยประคบประหงมมิ่งฟ้าเป็นอย่างดี และมิ่งฟ้าก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวขึ้น และตั้งชื่อให้กับนางว่า นางจอมปลวก เหตุที่ตั้งชื่อเช่นนี้ เพราะทั้งคู่ได้ไปขอลูกกับจอมปลวกในป่ามา และทั้งคู่ก็ได้ลูกสมความปรารถนาทุกประการ นางจอมปลวกเป็นหญิงสาวที่วานอนสอนง่าย อีกทั้งยังมีรูปร่างหน้าตา สวยงามกว่าหญิงสาวชาวบ้านทั่วไป เมื่อนางเติบโตขึ้น ต่างก็มีชายหนุ่มมากมายหลายหน้าหลายตามาเที่ยวจีบนาง แต่นางก็ไม่เคยเหลียวแลชายใดเลย จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งนางจอมปลวก ก็ได้ออกไปหาของป่าขาย ตามที่พ่อแม่ของนางได้ทำมาหาเลี้ยงตนจนนางได้เติบใหญ่เป็นสาว ด้วยการที่พ่อแม่ของนางจอมปลวกแก่มากแล้ว ทำให้นางจอมปลวกต้องออกมาหาของป่าขายแทน พ่อกับแม่ของนาง และเวลานางเข้าไปหาของป่าทีไร นางก็จะไม่ลืมที่จะเข้าไปกราบไหว้จอมปลวก ที่พ่อแม่ของนางได้บอกกับนางไว้ว่า ทั้งคู่ได้มาขอนางจากจอมปลวกในป่าแห่งนี้ จากนั้นนางจอมปลวกก็ได้เดินหาของป่าในป่าแห่งนั้นไปเรื่อยๆ นางจอมปลวกก็ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือกลางป่าลึก ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย นางจอมปลวกได้ยินดังนั้นก็รีบวิ่งตามเสียงนั้นไป ในขณะนั้นเองนางจอมปลวกก็ได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังร้องด้วยความเจ็บปวด เพราะโดนงูกัดเข้าที่ขา นางจอมปลวกเป็นหญิงสาวชาวป่า จะมีพื้นฐานการรักษาพิษของคนที่โดนงูกัดเป็นอย่างดี เพราะนางก็เข้าป่าอยู่บ่อยครั้ง และรู้วิธีที่จะไม่ให้โดนงูทำร้าย และวิธีรักษาพิษของงูจากการโดนงูกัด จอมปลวกจึงทำการรักษาพิษงูกับชายหนุ่มนั้นทันที สักพักหนึ่งชายหนุ่มก็เริ่มอาการดีขึ้น ข้าขอบใจเจ้ามากนะ ที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ถ้าไม่ได้เจ้าข้าคงตายกลางป่านี้เป็นแน่ ข้าชื่อจอมพล เจ้าชื่ออะไรหรือ ข้าชื่อจอมปลวกจ้า แล้วท่านมาทำอะไรในป่าแห่งนี้ละจ๊ะ พอดีข้าพลัดหลงกับเพื่อนของข้า เข้ามาในป่าแห่งนี้ และโดนงูกัดเข้าจนกระทั่งมาเจอกับเจ้านี่แหละ แล้วทั้งคู่ เมื่อได้เจอกัน ก็ต่างตกหลุมรักซึ่งกันและกัน จากนั้นนางจอมปลวกก็ได้พาจอมพลไปพักฟื้นที่บ้านของตนก่อน ส่วนจอมพลเองก็ไม่ได้ปฏิเสธหญิงสาวแต่อย่างใด เมื่อทั้งคู่มาถึงบ้าน ทั้งนางมิ่งฟ้ากับนายแดนดิน ก็จำได้ว่าชายหนุ่มที่จอมปลวกผู้เป็นลูกสาวพามานั้น คือจอมพล ลูกชายท่านเศรษฐี ณ เมืองแห่งนี้นั่นเอง เมื่อจอมพลดีขึ้นแล้ว ก็ยังไม่อยากกลับบ้าน เพราะด้วยเกิดหลงรักนางจอมปลวกขึ้นมาเสียแล้ว กล่าวถึงเศรษฐีมั่นกับนางหยด เมื่อรู้ข่าวว่าลูกชายของนางหลงทาง จากนั้นนายจอมพลก็ได้เดินทางกลับบ้านของตน และได้บอกกับเศรษฐียูนฝ่ายผู้เป็นพ่อ กับนางนัตถีผู้เป็นแม่เลี้ยงของตนว่า นางจอมปลวกเป็นหญิงสาวที่ตนเองรัก และช่วยชีวิตเขาไว้ เขาต้องการให้พ่อกับแม่เลี้ยงของเขาไปสู่ขอนางจอมปลวก ฝ่ายผู้เป็นแม่เลี้ยงคือนางนัตถีเมื่อทราบว่าลูกเลี้ยงของตนคือจอมพล ไปหลงรักหญิงสาวชาวบ้านป่า ซึ่งไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับลูกเลี้ยงของตนเลย แม้แต่น้อย นางก็ได้แต่คิดอยู่ในใจ แต่ก็ไม่สามารถที่จะขัดขวางจอมพลได้ เพราะอย่างน้อย นางจอมปลวกก็ยังเคยช่วยชีวิตลูกเลี้ยงของตนไว้ ก็ยังถือว่านางจอมปลวกยังมีความดีอยู่บ้าง ใจจริงแล้วนางนัตถีอยากจะให้จอมพลได้แต่งงานกับหลานสาวของนางมากกว่า เพราะเงินทองจะได้ไม่รั่วไหลไปไหน แต่นางจำเป็นต้องไปสู่ขอนางจอมปลวก ให้มาแต่งงานกับจอมพลลูกเลี้ยงของตน นางนัตถีก็ยินยอมอดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่า เพราะเมื่อนางจอมปลวกได้แต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว นางก็สามารถที่จะกลั่นแกล้งนางจอมปลวกได้ตลอดเวลา และจะกำจัดนางจอมปลวกเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อนางจอมปลวกได้มาอยู่ในบ้านของเศรษฐียูน นางนัตถีก็กลั่นแกล้งนางจอมปลวกสารพัด แต่นางจอมปลวกก็ไม่ได้ถือสาอะไรกับนางนัตถี เพราะนางถือว่านางนัตถีก็คือแม่ของจอมพล ผู้เป็นสามีของนางคนหนึ่ง ถึงแม้ไม่ใช่แม่แท้ๆก็ตาม แต่นางก็เลี้ยงจอมพลมาตั้งแต่เล็ก มีอยู่วันหนึ่ง นางนุตา ผู้เป็นหลานสาวของนางนัตถี ได้เดินทางมาเยี่ยมนางนัตถีที่บ้านของท่านเศรษฐียูน และนางนัตถีรู้สึกดีใจอย่างออกหน้าออกตาเป็นอย่างมาก เพราะในใจของนางหวังที่จะให้นางนุตา ผู้เป็นหลานสาว ได้แต่งงานกับจอมพล แต่นางจอมปลวก มาเป็นสะใภ้เสียก่อน ทำให้นางนัตถีไม่พอใจนางจอมปลวกเป็นอย่างมาก ส่วนนุตาผู้เป็นหลานสาว ก็หลงรักนายจอมพลมาเนิ่นนานแล้ว พยายามทำทุกวิถีทางให้จอมพลชอบนาง แต่จอมพลก็คิดกับนุตาได้เพียงแค่น้องสาวเท่านั้นเอง และแล้วแผนการอันร้ายกาจของนางนัตถีกับนุตาก็เริ่มขึ้น นางนัตถีได้ให้นางนุตาเข้ามาอยู่ในบ้านเศรษฐี ในฐานะหลานสาว เนื่องจากพ่อกับแม่ของนางนุตา ก็ได้ล้มหายตายจากไปหมดแล้ว ทำให้นุตาต้องเดินทางมาหานัตถี ผู้เป็นน้าสาวของตน ประจวบเหมาะกับที่นางนัตถีต้องการกำจัดนางจอมปลวกพอดี เมื่อนายจอมพลกับเศรษฐียูนได้ออกไปทำธุระนอกบ้านนั่นเอง นางนัตถีกับนุตาผู้เป็นหลานสาว ก็ได้วางแผนให้บ่าวรับใช้ไปบอกกับนางจอมปลวกว่า ผู้เป็นสามีของนางได้บอกให้นางจอมปลวกไปรอรับจอมพล ก็คือสามีของนางจอมปลวกกับเศรษฐียูนในป่า เพราะจอมพลอยากจะพานางจอมปลวกไปเยี่ยมพ่อกับแม่ของนาง ฝ่ายนางจอมปลวกเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะนางเองก็อยากกลับไปหาพ่อกับแม่ของนางมานานแล้ว แต่นางยังไม่มีโอกาสสักที นางจึงรีบเก็บข้าวเก็บของที่จำเป็น ออกเดินทางไปกับบ่าวรับใช้ ผู้นั้นพร้อมกับบ่าวรับใช้ของตนอีกหนึ่งคน ในระหว่างทางนั้นเอง บ่าวรับใช้ที่มากับนางจอมปลวกชื่อ นางแดง กับนายเงิน ทั้งสองได้บอกให้นางจอมปลวก รออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นี้ และได้แยกทางให้นายเงินไปตักน้ำมาให้นางจอมปลวกได้ดื่มกิน ส่วนนางแดงเองก็จะเข้าไปเก็บผลไม้ในป่า ให้นางจอมปลวกได้กินกัน และในขณะนั้นเอง บ่าวรับใช้ของนางนัตถี ที่นางนัตถี สั่งให้มาฆ่านางจอมปลวก ชื่อนางแดง ก็ได้ลงมือที่จะกำจัดนางจอมปลวก ในขณะที่นางแดงกำลังจะฆ่านางจอมปลวกนั่นเอง ก็ปรากฏร่างผู้หญิงหน้าแดงกรำโกรธเกรี้ยว และชี้นิ้วไปที่นางแดง ซึ่งเป็นบ่าวสนิทของนางนัตถี และมีน้ำเสียงดุดังขึ้นมาว่า เจ้าคิดจะทำอะไร ยังไม่ทันสิ้นเสียงเลย นางแดงซึ่งเป็นบ่าวรับใช้ของนางนัตถี ถึงกับวิ่งแจ้นออกไปเลย ส่วนนางจอมปลวกเองก็มึนงง ที่เห็นนางแดงวิ่งหนีหน้าตื่นไป จากนั้นนางจอมปลวกกับนายเงิน ทั้งสองก็ได้นั่งรอเศรษฐีที่จะเดินทางกลับมา พร้อมกับสามีของตนก็คือจอมพล แต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่เห็นวี่แววใดๆ จนตะวันพลบค่ำแล้วทั้งสองก็ยังไม่ได้เดินทางกลับสักที และอยู่ๆก็เกิดแสงทองเปล่งประกายออกมาจากจอมปลวกที่นางจอมปลวกเคยเข้าไปกราบไหว้เป็นประจำเวลาเดินทางเข้ามาหาของในป่าแห่งนี้ เมื่อทั้งสองเดินทางมาถึงจอมปลวกใหญ่นั้น ก็พบว่ามีเทพธิดาองค์หนึ่งสวมชุดสีเหลืองอลามทอง ได้กล่าวกับนางจอมปลวกว่าให้นางจอมปลวกกลับไปที่บ้านเศรษฐีได้แล้ว เพราะทุกอย่างนั้นเป็นแผนการของนางนัตถีที่ต้องการกำจัดนางจอมปลวกนั่นเอง และเทพธิดาจอมปลวกก็ได้ให้นางจอมปลวกเอารังปลวกนำกลับไปด้วยหนึ่งกำมือ และนำไปไว้หน้าบ้านที่ตนเองอาศัยอยู่ เพราะเทพธิดาจอมปลวกรู้ดีว่า นางนัตถีคงไม่ยอมปล่อยให้นางจอมปลวกไปง่ายๆแน่ จากนั้นนางจอมปลวกและนายเงินก็เดินทางกลับไปบ้านเศรษฐี ส่วนนางนัตถีกับนุตาผู้เป็นหลานสาวนาง รู้สึกโมโหและแค้นใจเป็นอย่างมาก ที่แผนการของนางไม่สำเร็จ แถมบ่าวคนรับใช้ของนาง คือนางแดง กลับมาก็พูดจาเลอะเทอะเลอะเลือน พูดไม่รู้เรื่องอีก วันต่อมาเศรษฐียูนพร้อมลูกชายก็คือจอมพล ได้เดินทางกลับมา นางนัตถีกับนุตา ก็รีบไปฟ้องเศรษฐียูนและจอมพลทันที และบอกว่า ท่านพี่จ๊ะ ท่านพี่มาแล้วเหรอจ๊ะ จอมพลด้วยลูก เมื่อวานแม่เห็นนางจอมปลวกน่ะ เข้าไปในป่า กับบ่าวรับใช้ที่ชื่อเงิน มันสองคนน่าจะคบชู้กันมานานแล้ว เวลาจอมพลไม่อยู่ทั้งสองก็จะออกไปด้วยกันบ่อยๆแบบนี้เป็นประจำเลย เมื่อจอมพลได้ฟังนางนัตถีกล่าวเช่นนั้น ทำให้จอมพลโมโหเป็นอย่างมาก และเรียกนางจอมปลวกและนายเงินมาพบ ทั้งนางจอมปลวกกับนายเงิน ก็พูดเหตุผลอย่างไรก็ฟังไม่ขึ้น เพราะทั้งสองเดินทางไปด้วยกันจริง และมีบ่าวของนางนัตถีอีกคน ชื่อนางแดงไปด้วย ซึ่งเป็นผู้หญิง แต่นางแดงก็สติเลอะเลือนไปเสียแล้ว ทำให้นางจอมปลวกกับนายเงิน ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีใครสามารถช่วยอะไรทั้งสองได้เลย จากนั้น จอมพลจึงได้ขับไล่ทั้งสองออกจากบ้านไป นางจอมปลวกก็ได้ระหกระเหินเดินทางกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่ของตน ส่วนนายเงินบ่าวรับใช้ ก็เดินทางไปอีกหมู่บ้านแห่งใหม่ เพื่อไปหางานทำ ตกดึกของคืนนั่นเอง เทพธิดาจอมปลวก ที่นางจอมปลวกได้นำมาไว้ที่บ้านของเศรษฐียูน ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และก็ได้ไปหานางแดง ซึ่งเป็นบ่าวรับใช้ของนางนัตถี ที่ทำให้นางสติเลอะเลือน และบอกให้นางแดงไปบอกความจริงกับจอมพลด้วยว่า ทุกอย่างนั้นเป็นแผนการของนางนัตถีทั้งหมด เพราะต้องการให้นุตาได้แต่งงานกับนายจอมพลนั่นเอง ในที่สุด จอมพลและเศรษฐียูนก็ทราบความจริงว่านางจอมปลวกถูกใส่ร้าย เศรษฐียูนและจอมพลจึงได้ขับไล่นางนัตถีกับนุตาออกจากบ้านไป จากนั้นจอมพลก็ได้ไปรับตัวนางจอมปลวก พร้อมทั้งพ่อกับแม่ของนางจอมปลวก เข้ามาอยู่ในบ้านเศรษฐียูนแทน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครอบครัวของนางจอมปลวกก็อยู่สุขสบาย ที่บ้านเศรษฐียูน พร้อมกับสามีของตน ชื่อนายจอมพล ตลอดมา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามารู้จักกับคอนโดสารพัดตากของเรานะคะ หรือที่ตากเนื้อแดดเดียวตากปลานะคะ นี่นะคะ คอนโดของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีซิปสองซิปด้วยกัน แล้วก็มีทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกันนะคะสำหรับคอนโดของเรานะคะ ใช้สำหรับตากเนื้อ ตากปลา ตากพริก ตากหอม ตากกระเทียมนะคะ ใช้สารพัดตากนะคะ อันนี้จะเป็นการรีวิวการตากเนื้อแดดเดียวนะคะ นี่นะคะสำหรับเนื้อแดดเดียว ไซส์ S นะคะ ก็จะตากเนื้อได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม กิโล ไซส์ M ก็อยู่ที่ สี่ถึงห้า กิโล ไซส์ L อยู่ที่ หกถึงเจ็ด กิโล แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ กิโลนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะคะ